ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้พระคุ้มครอง เออ พระไม่คุ้มครองเลย เอาใหม่ เย้ กูรอด เฮ้ย ไม่ถูก ไม่ถูก คุณต้องทำอันนี้ ใช่ คุณต้องทำอันนี้ ถึงจะถูกต้อง เมื่อกี้ผิดวิธี โอ้โห อะไรวะ นะ เป็นไง แข็งแกร่ง เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย